ใจ๊พืชสมุนไพรลดสารเคมีชีวีจะปลอดภัยนะเจ้า เวลาในขณะนี้ สิบสองนาฬิกาสามสิบสี่นาที จากนี้ไปสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญท่านรับฟังรายการบทความเกษตรทางอากาศในช่วงที่หนึ่งเจ้า
เกษตรศาสตร์ของเราแต่ก่อนเป็นป่าดงดอนไร้ความงามตาเราพี่ชายของเราสร้างมา
สวัสดีเจ้า ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมกุตัน ปีกมาพบกับรายการบทความเกษตรทางอากาศในช่วงที่หนึ่งเหมือนเช่นเคย กับทีมงานสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ ข้าเจ้าแสงเทียนเนียมทรัพย์อยู่พร้อมกับท่านผอ.สุทัศน์ปินตาเสน ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยพืชไร่เชียงใหม่ เรื่องราวเกี่ยวกับการเกษตร ช่วงนี้ตอบปัญหาภาษาเกษตร เบอร์สายเหมือนเดิม ท่านผู้ฟังครอบครัวมก.อู้กัน สอบถามปัญหาได้ ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ สอง สอง แปด ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ สอง สอง แปด หรือ ศูนย์ ห้า สาม สาม ห้า หนึ่ง สาม แปด เจ็ด ตอนนี้พบกับท่านผอ.สุทัศน์ปินทเสนกันก่อน สวัสดีเจ้าท่านผอ.เจ้า
ครับ สวัสดีครับ โทรมาได้เลยนะครับ
เจ้า
เราจะถามปัญหาอย่างพ่องนะครับ ถ้าบ่ได้
<laughs> รวมถึงครอบครัวมก.เฮามีอย่างจะขายจะเอื้อนกัน
ครับ
บอกเบอร์โทรศัพท์ได้เลย โดยเฉพาะเรื่องข้าวเรื่องไข่เรื่องผักพื้นบ้านพื้นเมืองเฮาเนี่ยนะเจ้า ตอนนี้ต้องฮิปแล้วเนาะอาจารย์ฟัง
ต้อง
ท่านอาจารย์ดอกเตอร์พานินสิริสะอาดกับท่านอาจารย์ทวัฒน์ทับปิงแกอู้แล้ว สมุนไพรต้านโควิดได้นะเจ้า
ครับ
ผักขาวตอง <laughs> พลูคาว
เนี่ย
ผักไผ่ แล้วก็มีหลายชนิดเลยนะเจ้า ขิงข่าจักไคร้ กะเพราโหระ โอ้ มีหลายอย่างนะ หอมด่วน แล้วก็ที่สำคัญอาจารย์บอกว่าขิงผักแคบ เอามาต้มจืดให้ดีเนาะ เจ้า เพราะว่ามีสารสำคัญทำให้เรามีภูมิต้านทานดีขึ้นเจ้า
ครับ แสงเทียนอู้อาจารย์ทวัฒน์เนาะที่ได้ความรู้กันมาเนาะกับอันหมอพันนีเนาะแล้วเรามาอู้ถึงเรื่องของภูมิปัญญากับการกินอยู่คนตั้งเหนือเขาเนี่ยผ่านเรื่องของอาหารนะครับ
เจ้า
มันก็มีสองอย่างเหมือนว่าเวลาเป็นไข้เนี่ย คนเป็นไข้หรือคนไม่ค่อยสบายเนี่ยให้ซดน้ำเหมือนที่แสงเทียนว่านะต้มจืดเองก็ผักแคบเนาะ
เจ้า ต้มจืดผักแคบตำลึง
ใส่ใส่ใส่เต้าหู้หน่อยเนาะ
เจ้า
แม่นละแล้วก็ลืมอันก็ให้กินต้มยำเนาะ ต้มยำ ต้มยำอะไรอย่างก็ได้มันก็เพิ่นจะมีข่าสมุนไพรเนาะ
แม่นขิงข่าตะไคร้อยู่ในหั้นหมดเนาะ
สมุนไพร ทุกอย่างนะ
ขมิ้น
ขมิ้นทุกอย่างขมิ้นอะไรครับ ใบมะกรูดเนาะ
เจ้า
อ่า ใบมะกรูดข่าจะไคร้ใบขมิ้นมะกรูด แล้วก็ แฮม ตัวหนึ่งก็คือเรื่องของอะไรอย่างก็ แกงเนาะ แกงแค
อืมแม่นมีสะปะผักเลยผักนัก
แกงแคบ้านเฮานี่ก็ นะผักหลากหลายชนิดเนาะ
มีรสสะปะรสเนาะ
อ่า
จ้ะ
ผักหลากหลายชนิดแล้วก็ แล้วก็เวลากินลาบลาบคั่วนะเน้นลาบคั่ว
เจ้าลาบหมูคั่ว
<laughs> ก็จะมี
เนาะกับอันยอดบะกอกนะ
จะมีสมุนไพรกับข้าวตองเนาะ
เจ้า
ข้าวตองกับเอ่อ เพิ่นว่าอย่างก็ที่เป็นนั้น ผักสมุนไพร บ้านเฮาผักไผ่หอมด้วนเนาะ
แม่นเจ้า
เอ่อต้นหอมผักชีนู่นนี่นั่น
ช่วงนี้กินผักหมู่นี้นักหน่อยเอเนาะ
ลามอันหนึ่งที่แสงเทียนโอ้เจ้าว่าอย่างก็ลูกประคบเองเนาะ
เจ้า
ลูกประคบนี่ก็จะมีเรื่องของปูเลยอยู่ด้วยนะ
แม่น
ปูเลยไพรอะเนาะ แล้วก็ มันก็จะมา มันจะมีอันนั้นตัวก็จุ่มจะลิงตัวก็
บอระเพ็ดนะคะ
บอระเพ็ดอ่ะโอ้มเดบอระเพ็ดหลังบ้านเนี่ย
เจ้า อันจารย์บอกว่าจารย์ธวัฒน์บอกว่ารวมถึงบอระเพ็ดเนี่ยเจ้าที่คนจีนเพิ่นเอาใจกันเป็นยาต้มให้กับคนที่เป็นโรคโควิด
เอาต้มกะ
สิบเก้า กิน
หมายถึงเอาต้มกะ
เจ้า แม่นเจ้าที่เพิ่นอู้นี่คือ มันเอามาต้มกิน
เอามาต้มเนาะ
เจ้า
เดี๋ยวลองต้ม
ตะกี้อาจารย์ดอกเตอร์พานีบอกว่าต้มน้ำนอกจากขิงแล้วเนี่ยเรายังกินน้ำขมิ้นได้ตัวเจ้าอาจารย์
เออหมายถึงว่าไอ้
วันนี้น้ำขมิ้นจะไคร้เนี่ย
คือบอระเพ็ดเนี่ยเขาต้มกินกับมันอย่างเดียวอะ
สลับกันไป เจ้า
หรือเขาต้มกับขิง
สลับกันไป
หรือต้มกับเอ่อใบใบปูเลยอ่ะ ต้นปูเลยอย่างที่ว่านะ ต้นให้มีสัดส่วนเราต้องหมอเมืองเนาะ <laughs> เราจะกินแบบเออเรามีเขาหั่นหลังบ้านมีบอระเพ็ดนะเขาแค่เอาซอยต้ม
แม่นเจ้า
แต่แมลงลองต้มกินว่าจิ้มพอก่อนทดสอบ ว่ามันจะขมมากใดแต่ว่า รสของอันฟ้าทลายโจรเนี่ยตะกี้ไป ลักซองฟ้าทลายโจรนะ เจอสองสามต้น <laughs> ที่ในสวน
<laughs> เจ้า แต่พูดถึงบอระเพ็ดนะเจ้าท่านอาจารย์
เออ
บอระเพ็ดหรือว่าจุ่มจะเลงมันเป็น มันเป็น ตะปุ่มตะป่ำเนาะ อันเฮามีดขูดขูดขูดมันเห็นนะแล้วกบเป็นก้อมเป็นก้อม
ไม่ อ่ะ
แล้วเฮาใส่ขวดแก้ว แล้วก็ใส่น้ำผึ้ง ลงไปท่วม ปิดฝาละไว้สักเจ็ดวันน่ะ
ครับ
หรือว่าสักเดือนก็แล้วแต่เวลาเฮาไอนี่นะเจ้าหรือที่เป็นหวัดเนี่ยเฮาก็คีบเอามันมา
อ๋อ
เคี้ยวกำก้อมกำก้อม
อ๋อแช่น้ำผึ้งเลยมันก็
มันลืนกินมันจะบ่บ่ขมแต่ใดเจ้ามันจะออกหวานของน้ำผึ้งหน่อย อันนี้อัน อันคนที่รู้จักเนี่ยเปิ้นเป็นพยาบาลเนาะเปิ้นก็กินแบบเนี้ยกินแบบภูมิปัญญาเนี่ยเจ้า
อืมได้
แต่ต้องเนี่ยให้สะอาดเนอะเจ้า
ได้ลองพอลองพอ
แก้ไอได้จัดดีเจ้า
ไม่ถึงกิน
เวลาเขาเป็นหวัดเป็นไอนี่นะ
อ่ะเอาแช่เป็นก้อมเลยมันก็
จุ่มสลิง อันนี้เอาใส่น้ำผึ้งเจ้า
ความหมายหมายถึงเอาแช่เป็นก้อม
อัน
เป็นหรือว่าหั่นละเอียด
อันกบเป็นก้อนน้อยๆนะเจ้าผอ
อ๋อห่างประมาณสักเซน
จุ่มจะลิงนี่นะมันเป็นตะปุ่มตะป่ำมั้งเหรอเฮาก็ขูดให้มันตะปุ่มตะป่ำออกไปเหีย
เซนหนึ่งหรือว่า เออแม่น อืม
แล้วเฮาก็เป็นก้อนเป็นก้อนมักสักนิ้วเนี่ยนิ้วมือเนี่ย
อ๋อ
เออเมื่อนิ้ว
โอเค
มันเป็นนิ้วสองนิ้วเนี่ยประมาณเนี้ยก็เป็นก้อนแล้วใส่ขวดโหล
เดี๋ยวอัน เดี๋ยวจะลองทำละ
สดแก้ว แล้วก็ใส่น้ำผึ้งลงไปให้ท่วม
เออ
สักเจ็ดวันเนี่ยถ้าผอ.รู้สึกไอนะ
อืม
กีบออกมาเหียอันเอามาเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยว
เออ ครับ
ลืนน้ำมัน
อืม
แม่เขาก็เอาขว้างเหียเอกอะ
เดี๋ยวลองเดี๋ยวลอง
จะเป็นภูมิปัญญาอันนี้ ป้าอุ้ยแม่มอนป้าก็กินกับจีเอะนะ
เปิ้นนั้นผู้ฟังที่
ผมว่าท่านฟังครอบครัวมกที่ฟังอยู่มีภูมิปัญญาอื่นก็โทรศัพท์ได้นะเจ้าช่วงนี้
นั่นล่ะ ให้ฟังว่า
ห้าสาม
เปิ้นจะมีวิธีอย่างไรพ้องนอกจากดอกน้ำผึ้งแล้วเนาะ
เจ้า แบ่งแบ่งปันกัน
ถ้าเปิ้นฟัง แบ่งปันกัน
ห้าสามศูนย์สี่ศูนย์สองสองแปดก็ได้ โทรศัพท์หน้าไมค์วิทยุหอกเชียงใหม่ช่วงนี้กับท่านผอ.สุทัศน์ปินตเศรษฐ์ช่วงนี้ตอบปัญหาภาษาเกษตรนะเจ้า
ครับ
หมูว่าจะมีคำถามจากผู้ฟังอยู่ก็ หรือถ้ารอสายอยู่ท่านผอ.มีอย่างเพิ่มเติมแห่งเจิญเจ้า
ก็คงจะช่วงนี้ก็คงจะอู้กันเรื่อง หมู่เรื่องของ พืชบ้านเฮาที่มัน มันเป็นอาหารสุขภาพเนาะ ว่าเนี่ยนอกจากถั่วเหลืองนี่ก็เป็นเป็นพืช พูดถึงว่า พืช พืชบำรุงสุขภาพนะ บำรุงสุขภาพเพื่อให้เรื่องของ เอ่อโปรตีน เรื่องของวิตามินเรื่องของไอโซฟลาโวน เรื่องของป้องกัน โรค ถั่วเหลืองนี่จะต้องเรื่องของสมองจำเนาะ เรื่องของเลือดระบบเลือดหัวใจนี่นะ เรื่องของ เอ่อ เปิดห้องว่าเอ่อ คือชะลอความ แก่นี่นะ แล้วก็เรื่องของต้านเรื่องของมะเร็งในร่างกายนี่นะ เอามา เอ่อ มามาใช้ประโยชน์มากินแล้วแต่ว่าจะผ่านในเรื่องของ ถั่วเน่า ซีอิ๊ว หรือเรื่องของ เอ่อ แคบหมูเจหรือเรื่องของ เอ่อเต้าหู้เนาะ หรือโปรตีนเกษตรต่างๆเนี่ย อันนี้ก็กินในหลายรูปแบบ แล้วก็เรา สามารถจะเอาร่วมกับอาหารอื่นๆที่ของบ้านเฮาเนี่ย แต่ไปกินแกงแคตึงวันก็ได้เนาะ กินให้มันหลากหลายอ่ะ หลากหลายแล้วก็ คือมันสร้างภูมิคุ้มกันภูมิต้านทานโรคอ่ะมันก็จะ อยู่ห่างหมออย่างประมาณนั้นนะคือเป็นสิ่งที่เหมือนกับว่า เราต้องรณรงค์กันเรื่องของการที่จะจะกินจะใช้ พืชของไทยที่มีอยู่ ในภาคเหนือหรือว่ามีอยู่ในในถิ่นเฮาเนี่ย แล้วก็มา มาเพราะว่ามาหาวิธี วิธีกินวิธีใช้ให้เป็นประโยชน์แล้วก็ต้านโรคใน ในสถานการณ์ โควิดที่ว่าเนี่ยนะแล้วก็ ถ้าเราสามารถที่จะแบ่งปันกันได้เนี่ยมันก็จะเป็นวิทยาทานแล้วก็
ใช่ ถั่วเหลืองเอ็นอถั่วเน่าก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะเจ้าเผื่อท่านผู้ฟังใครได้ เมล็ดพันธุ์เอาไปปลูกที่ศูนย์วิจัยพืชไทยเชียงใหม่เฮาก็มีเมล็ดพันธุ์อยู่ละนะเจ้า
ครับ
นอกจากนั้นเฮาก็มีเอกสารแจกตัวแม่นกับเจ้าผอ
มีเอกสารตัวมีไรโซเบียมแถบตัว
ที่จะ ทำให้ เกษตรกรเฮานั้น
ครับต้องเตรียม
ปลูกถั่วเหลืองได้คุณภาพดี อันนี้ผอ.บอกว่ามีเทคนิคเหมือนกันเอกสารในการเพิ่มผลผลิตให้กับถั่วเหลือง แล้วก็มีทีมนักวิชาการให้คำแนะนำตัวรวมถึงการแปรรูปถั่วเหลือง แปลงเป็นทองม้วนแปลงเป็นขนมลังเพิง รวมถึงแปลงถั่วเหลืองทอดเนาะ
แม่นละ
น้ำเต้าหู้เต้าหวยเขามีนักวิชาการพร้อมให้คำแนะนำตัวนั่นก็เจ้าผอ.จ้ะ
แม่นละหมายถึงศูนย์ภารกิจของศูนย์วิจัยพืชไร่เชียงใหม่นี่ก็ หมายถึงว่าทำตั้งแต่เรื่องของเมล็ดพันธุ์ดีเริ่มต้นนะเนาะ มีตึงเมล็ดพันธุ์ดี มีตึงเมล็ดพันธุ์จำหน่าย ให้กับเกษตรกรมีทั้ง การสร้าง การสร้างพันธุ์นะ พันธุ์พันธุ์ถั่วเหลืองพันธุ์ดีต้านทานต่อ ต่อโรคแมลง หรือว่าพันธุ์ที่ให้ผลผลิตสูงนะ เราก็มีก็ต้องว่าทีมที่มันสร้างพันธุ์ขึ้นมา ทั้งพันธุ์ถั่วเหลือง ถั่วเหลืองไอ้ธรรมดาก็แล้วก็ถั่วเหลืองฟักสด ที่พันธุ์ ที่เป็นถั่วเหลืองฟักสดนี่ก็แผ่นพันธุ์ล่าสุดนี่ก็พันธุ์ ถั่วเหลืองฟักสดกลิ่นหอมใบเตย นอกจากนั้นก็ในเรื่องของ เทคโนโลยีการ
เจ้า อ่ะสายพอหลุดไป ต้องสุมาเตยนะเจ้า อยู่ในช่วงของรายการบทความเกษตรทางอากาศในช่วงที่หนึ่งกับท่านผอ.สุทัศน์ปินตเสนนะจ๊ะผู้อำนวยการศูนย์วิจัยพืชไร่เจียงใหม่กรมวิชาการเกษตร ก็ช่วงนี้อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินะจ๊ะอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติคือห่างไกลโรคโควิด สิบเก้า กันตามนโยบายของรัฐบาลกระทรวงสาธารณสุขนะจ๊ะแล้วก็หลายภาคส่วนที่รณรงค์กันนะจ๊ะอย่างน้อยก็ เราจะได้ลดการแพร่กระจายของเชื้อลงคุณหมอก็จะได้ทำงานบรรนักล้ำปากไปนะจ๊ะเพราะนั้นโดยเฉพาะผู้อุ้ยแม่มอนอายุเจ็ดสิบปีขึ้นไปผู้ป่วยโรคเรื้อรังเบาหวานโรคหัวใจหอบหืดเนี่ย รวมถึงละอ่อนน้อยอายุต่ำกว่าห้าขวบช่วงนี้คุณหมอให้ยั้งอยู่บ้านก่อนนะเจ้า แต่ถ้าจำเป็นแต้ๆไปหาหมอไปที่ฮั่นที่นี่ก็ต้องสวมหน้ากากอนามัยคุดเตื้อ ถ้าเป็นบ่ป่วยก็ใส่หน้ากากผ้าได้นะเจ้าตอนนี้ผอ.เข้ามาหรือยังเจ้า
มาแล้วครับ
อ๋อเจ้าเจิญเจ้าผอ.
รุดไป ครับผม
เรื่องถั่วเหลืองเจ้า
ครับ
อาหารสุขภาพต้านโรคนะเจ้า
ย่อง เป็นในอาหารสุขภาพต้านโรคแล้วก็ทางศูนย์วิจัยพืชไร่ เชียงใหม่นี่ก็
เจ้า ผอ.
ในเรื่อง
อู้ดังแหมน้อยก็ได้เจ้า
ฮัลโหล
เจ้าได้ยินละ
ได้ยินแล้วนะ พูดถึงว่าศูนย์วิจัยพืชไร่เชียงใหม่นี่ก็ได้พัฒนาเรื่องของพันธุ์เนาะ
เจ้า
พัฒนาของเมล็ดพันธุ์ พัฒนาขององค์ความรู้ ต่างๆที่จะมาช่วยเพิ่มผลผลิตถั่วเหลือง แล้วก็ แล้วก็เชื่อมโยงกับทาง กลุ่มผลิตถั่วเหลืองใน ภาคเหนือหรือว่ามีแหล่งปลูกในประเทศไทยเนี่ย ซึ่งถั่วเหลืองก็ความต้องการ ภายใน ประเทศนี่ก็ หนักขึ้นหนักขึ้นเพราะว่าคน ก็ห่วงเรื่องของสุขภาพ แต่ว่าในเรื่องของ ต้นทุนการ ผลิตเราก็ต้องทำควบคู่กันไปโดยเฉพาะเรื่องของต้นทุน เรื่องแรงงาน ที่จะต้องมาลดคือว่าลงถ้าเอาใจมือหมายถึงแหงอย่างเดียวนี่ก็คือตั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะถ้าเอาใจเครื่องไม้เครื่องมือก็คือเครื่องปลูกเข้าไปช่วย แล้วก็ ตอนสุดท้ายนี่ก็เครื่อง เกี่ยวนวดเข้าไปช่วยหรือว่าเครื่องเกี่ยวธรรมดาเข้าไปช่วย มันก็ลดต้นทุนได้ ถึงเหลือสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าประมาณนี้นะเพราะว่า สิ่งพวกนี้ก็ เราก็ยังมีเงื่อนไขเงื่อนไขของ เรื่องของการเก็บเกี่ยวว่าจะเป็นเรื่องของ เอ่อวัชพืชต่างๆเนี่ยที่ว่าเวลาเก็บเกี่ยวในช่วงเก็บเกี่ยวเนี่ยจะมี มีปัญหาเพราะว่า บ้านเฮาเป็นเขตฮ้อน ถ้าสังเกตดู ในเรื่องของ ข้าวนะครับเปรียบเทียบข้าวกับถั่วเหลืองเนี่ย ข้าวเนี่ยมันต้นประมาณแปดสิบเซนเนาะ เวลาเครื่องเกี่ยวเข้าไปเนี่ยเกี่ยว เกี่ยวเฉพาะข้าวเพราะว่าช่วงนั้นก็วัชพืชก็ มีน้อยเต็มทีเพราะว่า วัชพืชมันสามารถบ่สามารถที่จะแหวก คือมันบ่ได้แสงอะเมื่อบ่ได้แสงมันก็การเจริญเติบโตมันก็น้อย ในส่วนของถั่วเหลืองเนี่ยถ้าสมมติว่าในช่วงที่ เอ่อเป็น เก็บเกี่ยวเริ่มเก็บเกี่ยวหรือเริ่มใบมันเหลืองอะใบมันเหลืองวัชพืชที่มันขึ้น ตามตามพื้นโคน ของของถั่วเหลืองเนี่ยถ้าสมมติว่า ถ้ามันเริ่ม เริ่มเหลืองเริ่มใบร่วง เริ่ม ฟักเหลืองเริ่มฟักเหลืองเป็นสีน้ำตาลใช้เวลาทำประมาณ สามวันเนี่ยประมาณนี้นะ ในช่วงนั้นวัชพืชนี่จะขึ้นเร็วมาก ขึ้นเร็วมากเพราะว่ามันจะแหวกเรื่องของมันบ่มีแสงละมันก็ ขึ้นมาถ้าเราเก็บเกี่ยวจ้าเนี่ย การเก็บเกี่ยวถ้าเครื่องเก็บเกี่ยว บ่ค่อยคมหรือว่าประสิทธิภาพบ่ดีนี่ก็ ก็ลำบากเหมือนกันเพราะฉะนั้นการต่อสู้ก็เรื่องว่า เขาจะ หากลไกหรือเทคโนโลยีที่ ที่มันจะ พาปัญหาเก็บเกี่ยวแล้วก็นวดให้ได้ภายใต้ในเรื่องของ เงื่อนไขการลดต้นทุนเนี่ยได้อย่างไรนี่ก็เป็นสิ่งที่ทาง ศูนย์วิจัยพืชไร่เชียงใหม่กับทางเกษตรศูนย์วิจัยเกษตรวิศวกรรม ของกรมวิชาการเกษตรเนี่ยก็พยายามที่จะช่วยกันอยู่ที่ว่าจะ เอ่อมี ทิศหาทิศทางในเรื่องของการลดต้นทุนการผลิตให้ได้นะครับสังเกตครับ ครับ
เจ้า เพราะนั้นถั่วเหลืองก็เป็นทางเลือกสำหรับเกษตรกรเฮานะจ๊ะนอกจากปลูกข้าว เอ่อแล้วเฮาเกี่ยวข้าวแล้วก็ปลูกถั่วเหลืองก็ได้ใจน้ำน้อยตัวนะจ๊ะ สลับกันเป็นถั่วเหลืองหลังนา อันนี้ก็จะเป็นทางเลือกนะสำหรับเกษตรกรบ้านเฮาหรือจะปลูกเป็น
อันนี้
อะไรก็ถั่วเหลืองแล้วเป็นเอาต้มขายเป็นมัดเป็นมัดเนี่ยเป็นเคสเนี่ยนะจ๊ะ วันนั้นไปกาดแม่โจ้ก็หันเปิ้นต้มมาขาย คนก็รุมซื้อเจ้ามัดสิบบาทสิบบาทเนี่ยก็ได้บ่เสี่ยงละเนี่ยอันนี้เป็นถั่วเหลืองเป็น
ครับ
อาหารสุขภาพต้านโรคนะเจ้าอย่างที่ท่านผอ.สุทัศน์ปิตาเสนแนะนำไปนะเจ้าคือกินแล้วมีประโยชน์ต่อสุขภาพเป็นโปรตีนราคาถูกแต่เนื้อสัตว์ได้เลยนะเจ้า แล้วก็มี แร่ธาตุและวิตามินเลซิตินมีสารสำคัญแห่งมากเลยนะเจ้า ก็ถือว่าเป็นอาหารสุขภาพต้านโรคได้เป็นอย่างดีถั่วเหลืองปลูกที่บ้านก็ได้นะเจ้าผอ.มีกระถาง
โอ้ปลูก
มีน้ำพุเก่าๆมีถ้วยไหเก่าๆ
ปลูกได้ครับ
ใส่ดินผสมปลูกไปแล้วปลูกถั่วเหลืองในห้างได้ก็เจ้า
ครับปลูกได้ครับปลูกก็เหมือนในปลูก ผักกาดปลูกอย่างทั่วไปเนี่ยใช้กระถางประมาณสิบนิ้วหรือว่าสิบสองนิ้วก็ได้ละได้สองสามต้นละ
จ้ะ
แล้วก็เราปลูกดูไปศึกษาไปนะผมกำลังว่าเตรียมดินไว้ เดี๋ยวจะปลูกลองปลูกฝักสดต้องช่วงนี้มันจะปลูกไปได้ด้วย เพราะว่าต้องรอให้อากาศเย็นหน่อยเพราะมันร้อนแก่ช่วงนี้ปลูกเนี่ยก็บ่ค่อยขึ้นหมายถึงเอ่อหมายถึงถั่วเหลืองนี่นะ
จ้ะ อืม
ถ้าเป็นพืชผักอื่นเนี่ยมันก็ได้อยู่เพราะว่ามันต้องเตรียมการในช่วงนี้ ทุกอย่างเนี่ยหมายถึงว่าถ้าช่วงนี้ก็จะเป็นพวกกล้ามงกล้าไม้ต่างๆเตรียมไว้ถ้าฝนตก ก็ค่อยๆทยอยปลูกเพราะว่าอย่างเงี้ยจะปลูกเมื่อดินมันเย็นนะ
แม่นเจ้า
ดินฮ้อนเนี่ยไม่ได้
พูดถึงฝนนะเจ้าอาจารย์ผอ.เจ้า วันที่แปดแผวเก้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนี้วันที่แปดแผวเก้าเมษายนนี้นะเจ้าภาคเหนือเฮาทางกรมอุตุนิยมวิทยาเปิ้นรายงานว่าช่วงเนี้ย
ครับ
ช่วงแปดถึงเก้าเมษายนเนี่ยขอให้พี่น้องประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนระมัดระวังอันตรายจากพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงรวมถึงเห็บตก แล้วก็ให้หลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้เก้าไม้ใหญ่ เก้าไม้ใหญ่สิ่งปลูกสร้างที่บ่แข็งแรงนะเจ้า รวมถึงป้ายโฆษณาตัวเนาะที่บ่แข็งแรง สำหรับเกษตรกรเฮาก็ควรจะเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ตัวนะเจ้า วันที่แปดแผวเก้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามมีตึงลมตึงฝนมีบะเห็บ เลี่ยงได้ก็ดีนะเจ้าเตรียมการป้องกันไว้ตัวอันนี้กรมอุตุนิยมวิทยารายงานพยากรณ์อากาศเข้ามานะเจ้า ต่างภาคเหนือและแห่งหลายจังหวัดแล้วก็หลายภูมิภาคตัว จะมีตึงลมตึงฝนนะเจ้าพอเจ้าช่วงนี้เราคงจะเหลือแหมน้อยเดียวเนาะเวลา เอาเป็นว่าเผื่อท่านผู้ฟังใครรู้ เกี่ยวกับเทคนิคการปลูกถั่วเหลืองการใช้เจอซื้อเชื้อพันธุ์ถั่วเหลืองแถมด้วยเชื้อไรโซเบียมของหลวงนะเจ้า กิโลสองบาทพ่องสห้าบาทพ่องรวมถึงถั่วเหลืองกลิ่นหอมใบเตยเป็นถั่วเหลืองฝักสด แปดสิบสี่ขีดสอง ติดต่อที่ศูนย์วิจัยพืชไร่เชียงใหม่นะเจ้าท่านผอ.สุทัศน์ปินตาเสนศูนย์วิจัยพืชไร่เชียงใหม่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด เก้า ห้า ห้า สาม สุมาเตอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า ศูนย์ สี่ เจ็ด แปด ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า ศูนย์ สี่ เจ็ด แปด ห้า แล้วก็ของที่ศูนย์วิจัยพืชไร่เจียงใหม่ ศูนย์ ห้า สาม สี่ เก้า แปด ห้า สาม เจ็ด ศูนย์ ห้า สาม สี่ เก้า แปด ห้า สาม เจ็ด นะเจ้าผอ.เนาะ
ครับ
วันนี้เวลาเฮาเสี่ยงแห่ละวันนี้ก็ได้เทคนิคการปลูกถั่วเหลืองกันไป วันอาทิตย์หน้า สิบเอ็ดนาฬิกาแผ่ว สิบสองนาฬิกาปะรายการโลกสีเขียว แล้วก็เที่ยงเกินถึงบ่ายโมง สิบสามนาฬิกาโดยประมาณกับทีมงานสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่กับท่านผอ.สุทัศน์ปิตาเสนผู้อำนวยการศูนย์วิจัยพืชไร่เชียงใหม่ข้าเจ้าแสงเทียนเนียมทรัพย์ร่วมดำเนินรายการ วันนี้คุณนิรุตจำแปงควบคุมเสียงนำช่วงนี้จากท่านฟังไปก่อนวันอาทิตย์หน้าปะกันได้วิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ออนไลน์ทั่วโลกยินดีจัดนักสวัสดีเจ้าท่านจางเจ้า
ครับ สวัสดีครับ
เกษตรศาสตร์ของเราแต่ก่อนเป็นป่าดงดอนไร้ความงามตาเราพี่ชายของเราสร้างมาฝ่าฟันพงที่
บก
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงจากศูนย์ข่าววิทยุมกค่ะ
โครงการก้าวย่างที่มั่นคงขอเชิญชวนคุณผู้ฟังร่วมบริจาคทุนทรัพย์เพื่อจัดซื้อไม้เท้าค้ำยันแก่ผู้สูงอายุและผู้ที่ขาดแคลน ผู้มีจิตศรัทธาสามารถบริจาคได้ที่บัญชีออมทรัพย์สถานีวิทยุมก.ชื่อบัญชีมก.สี่เลขที่ สาม เจ็ด สี่ ขีดหนึ่ง ขีดสี่ เจ็ด ห้า แปด เก้า ขีดแปด ธนาคารกรุงศรีอยุธยาสาขามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์สอบถามรายละเอียดโทร ศูนย์ สอง เก้า สี่ สอง แปด ศูนย์ หก เก้า ถึง เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สอง เก้า สี่ สอง แปด ศูนย์ หก เก้า ถึง เจ็ด หนึ่ง ต่อ หนึ่ง หนึ่ง สี่ หรือ หนึ่ง หนึ่ง ห้า
เพื่อนเอ้ยรุ่นใหญ่อย่างพวกเราอาบน้ำร้อนมาหลายสิบปีอย่าไปยอมให้ใครมาหลอกง่ายๆ
พวกโฆษณาชวนเชื่อเนี่ยน่าชื่นอบรมมานักต่อนัก
เตือนใจวัยเก๋าต้องรู้เท่าทันสื่อหยุดสักนิดคิดให้ดีถามข้อมูลให้ถ้วนถี่แล้วตัดสินใจดีๆว่าควรทำตามหรือไม่สนับสนุนรุ่นใหญ่วัยเพชรไม่เสพสื่ออย่างสุ่มเสี่ยงโดยสถาบันวิจัยภาษาและวัฒนธรรมเอเชียมหาวิทยาลัยมหิดล